สวัสดีครับ ผมณัฐชัยเริ่มส่งสุขครับ วันนี้เราจะมาทำสิ่งดีๆกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นวันเกิดของแฟนนะครับ เป็นวันเกิดของภรรยานะครับ ซึ่งเราจะไปหาทำสิ่งดีร่วมกันนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันในวันนี้นะครับ ใครที่ติดตามเพจณัฐชัยเริ่มส่งสุขอยู่นะครับ ก็เรามาติดตามกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ภรรยาเขาจะเป็นคนขับรถนะครับ เนี่ยอยู่ด้านนู้นเป็นคนขับรถก็เตรียมตัว โอเคครับ ไปกันเลยครับ วันนี้เราอยากจะเห็นรอยยิ้มของคน อยากจะเห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าที่แบบ ลำบากอยู่ เราก็อยากให้ความสุขเขาครับ เป็นการทำบุญให้ความสุข อ่า มาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำบุญให้ความสุขยังไง ครับ
เจ้าของวันเกิดขับรถ
เจ้าของวันเกิดกำลังขับรถอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศรีราชานะครับ อำเภอศรีราชา ยายขายอะไร
อ่า
ขายอะไรอ่ะ
อ่านั่นคือ อ่าอะไรเนี่ย
ยายขายอะไรเนี่ย โอ้มีแค่นี้เองอ่ะ
ไอ้ขนุน
ยาย
ค่ะลุง
ไปมีแค่นี้เองนะยาย
ไอ้ขนุน
โอ้ อันนี้ขีดเท่าไหร่นะครับ
ทีละยี่สิบจ้ะตรงนี้ สองร้อยสิบ
ขีดละยี่สิบสองร้อยสิบอันนี้เสร็จแล้วกลับบ้านเลยป่ะยาย ขายแต่กี่โมงฮะโอ้หอยแต่หกโมงเลยเหรอโอ้มาซื้อเช้าไปเนี่ยซื้อเช้าหมดแล้วเนี่ย ขายทุกวันป่ะครับ
แต่พรุ่งนี้ก็มี
สองร้อยเท่าไหร่
สิบบาท
นี่ครับสองร้อยสิบบาท นี่ค่ะยายนี่ครับ ไม่ต้องทอนหรอกค่ะยาย ครับ
คืนมากค่ะ
ครับครับครับ
เลยเลยเออ
ครับ อ้าวสองถุงเหมา
แล้วข้างหลังนะคะ
ขาย ข้างหลังขายไงครับ
ข้างล่างสามไม้ร้อยสี่ไม้ร้อย
สามไม้ร้อย
สี่ไม้ร้อย
สี่ไม้ร้อย
เยอะไหมคะเหมาหมดไหม
แล้วอันนี้
อันนี้สามไม้ค่ะเหมาหมดไหมเนี่ย
สามเหมาหมดเลยครับ
ก็ไม่
อ่า
ก็เดี๋ยวพิเศษให้มั่ง
เหรอครับ
ค่ะ
อ่าเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะคะนับดูก่อน
เหมาเลยนะ
สามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยแถมไปสองอัน
ครับ
ก็อันนี้ก็ ร้อยหนึ่งสองร้อย สามร้อยสี่ร้อย
อันนี้คือรอร่อยไหม
อร่อย ฝั่งนี้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกับสี่ร้อย
โอเค อร่อยครับ
ไม่เขาเอาหมดแล้วอ่ะ
ข้าวหลามหนองมน แบ่งได้แบ่งได้
ฮะ
พี่เอาแบ่งได้ครับ
ถ้าเอาก็เอาถ้าไม่เอาก็เอาช็อตให้เขาไป เออไม่ได้
ไส้อะไรบ้างจ๊ะ
ฮะ
ไส้อะไรบ้าง
ไส้เผือกไส้ถั่วสีดำสีขาว
อ๋อ โอ้โหมืออาชีพ
เขารอคนมาเหมานี่แหละ
โอ้โห <laughs> กลับบ้านแล้วดิ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับพร้อมยาย
กลับพร้อมยายดิ
อันนี้ลองชิมชิม อาจจะเหมาอันนี้อีกก็ได้
ให้คุณนุ้นชิมให้คุณนุ้นชิม
อันนี้อันไม่มีอีกมีอีก
อ่าใจดีจัง
เอ้าก็อ่าให้
แม่ค้าหนองมนใจดีนะครับ
จ้ะก็ให้ชิม
ขายกี่โมงครับเนี่ย
มาแต่ตีห้าลุกขึ้นหุงข้าว้ให้แม่ให้ลูกหุงข้าวเสร็จก็ออกมาค่ะออกมาเลย
โอ ส่วนใหญ่กลับกี่โมงครับ
สี่ห้าโมง
เนี่ยโมงเย็นเหรอ
ไม่ว่าไม่มีคนมาเหมาก็ต้องนั่งดูเชื่อมาเช้านี้ขายข้าวหลามได้ร้อยห้าสิบบาท
หรอ
น่าสงสารไหมล่ะแก่ป่านนี้แล้วต้องมานั่งขาย
แก่แล้วยังสาวอยู่เลย
ฝากได้ไง
เนี่ยสองสาวเลยเนี่ย สองสาวเลย เสื้อสวยด้วยสีชมพูเลย
คุณบ้าใส่ใส่ถุงลูกอะไรอะไรถุงหน่อยก็ได้
สาม หลายๆถุงหน่อยก็ได้ค่ะแล้วหนูจะเอาไปแจก
ถุงละห้าอัน
กี่ละกี่บาทครับ
อันหนึ่ง
พันหนึ่งร้อยบาท
แล้วอันนี้ไม่เอาเหรอ อันนี้ก็เป็นคนละอันละอันก็ดีนะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยขนมคิดถึงเนี่ย
ขนมคิดถึงนี่เหรอ
อ่าจะท่านเนี่ยนำเรียกขนม
ขนมคิดถึงขายไงครับ
ขายอยู่สี่มัดร้อยค่ะ
แล้วมันกี่มัดเนี่ย
ก็มีไม่เยอะค่ะเดี๋ยวเหมาไปเลยนับนับไปเลยให้ไปห้ามัดเลยถุงละห้ามัดห้ามัดก็ก็ต้องนับก่อนไง
เท่าไหร่ โอเค เหมาเลย
เหมาเหมาแต่ไม่ช้อนไม่ต้องเหมานะ
เหมาสองอย่างวันนี้เหมาทั้งเหมานี่เหมานี่หมดเลยนะ เหมาทั้งนี่ด้วยหมดนี่ด้วย
เออ
โอ้นี่หมดแล้ว โอ้ยยายยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองอย่าถามถึง
แปดสิบสองยังแข็งแรงเลยอ่ะ
แกทำไมมีคนทำเลี้ยง เอายายไปเลี้ยงนะเลี้ยงนะเลี้ยงนะ
เอายายไปเลี้ยง
ตรงนี้อีกสามร้อยอ่ะอ่า
ครับ โอเค นี่จ้ะ นี่จากพันห้าพอดีครับ
ขอบคุณนะ
เฮงเฮงรวยรวยครับเฮงเฮงรวยรวยเอา
แล้วเมื่อไหร่มาอีก
ขนของขึ้นรถ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะไปหาแจกเขา
เดี๋ยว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 แหมลืมแล้วเนี่ย
จะไปหาแจกเขา
เหรอคะโอ้โห
ขนของขึ้นรถเลย
ขอให้บุญกุศลนี้
สาธุสาธุ เฮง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 ครับเฮงเฮง
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
ขอให้รวยขอให้รวย
<laughs> ดูใกล้ใกล้ใกล้หน่อยใกล้หน่อย เอาร้องให้ร้องเพลงเพราะหนึ่ง
สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
เย้
เห็นไหม
แม่เสียดายข้าวหนุนมีน้อยไปหน่อยนะ
เอามือไปที่เดี๋ยวพี่
เอาเบอร์ไปยัง อ่ะ
เอาก็โทษ
ทยอย
ค่ะเอาไปเลย
หมดละเฮงเฮงรวยรวย
เฮงรวยรวย
ขอให้ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ จ้าดีครับดีครับครับ
ค่ะมาดูไปดูแม่แม่ก็หลงแล้วอยู่บ้าน
บ้านนอนเลยนะ
กลับบ้านนอนเลย โอเค
โอกาสหน้ามาแวะใหม่นะคะ
ครับ เห็นรอยยิ้ม พันกว่าบาทเห็นรอยยิ้ม
มีรอยยิ้มด้วย
นะสุดยอดนะครับวันนี้นะฮะอ่าเราไปต่อเลยครับลุยข้างหน้าวันนี้ คุณป้าร้องเพลงเลยนะ
ขอให้รวยขอให้รวย
<laughs> ดูใกล้ๆใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย เอาร้องให้ร้องเพลงเพราะหนึ่ง
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวยเอาขอให้รวยคอยรวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
นี่เหรอยายนี่เหรอ
เห็นไหม
ยายนี่เลยเหรอ
ใช่
ยายนี่เลยเหรออ๋อ
ใช
ยา
่
ย
มา
เอาทางนี้ป่ะ
ปอแปะได้ไหมปอแปะแป๊บหนึ่ง ปอแปะได้ไหม
นี่บ้านยายเหรอครับ
จ้ะ
ขายหน้าบ้านเลยสบายนะ
จ้ะ
นี่
เทศบาลไม่ค่อยขายค่ะ ก็เกะกะ ให้ยายก็เฉย
นางกวักดีอะเนี่ย
ๆเหรอ
อ๋อกวักเข้ามาใหม่แล้วเนี่ย
ได้ ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วนี่อะไรครับ
นี่มะพวงชิมไหมฮะ
โอ้นี่ครับร้อยห้าสิบเอาก่อน
มะพวงหวานมะพวงเชื่อมก็มี
เขา ขายไงฮะเนี่ย
อันนี้ยี่สิบค่ะ ชิมไหมคะหนูชิมไหม
นี่เชื่อม เยี่ยมยี่สิบเนาะนี่ถุงละยี่สิบเหรอ
ค่ะ ค่ะถุงละยี่สิบ
สามถุงหกสิบ
ค่ะสามถุงเอาห้าสิบนะคะ
อ่า โอ้โหใจดีด้วยอ่า
จ้ะ
สองร้อย อ๋อขอบคุณครับอ๋อเผื่อคนมานำหาอีก
จ้ะ
เผื่อคนมาซื้อมะเฟือง
จ้ะซื้อมาคืนจ้ะ
อ่าไปครับขอบคุณครับ
จ้ะ เอาเอามายกเอามาอันนี้มาเชื่อมมาไปให้เขา
เอาไปให้เขากิน
สองถุงถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง มะเฟืองเชื่อมครับไม่เคยกินเลยครับลองดูข้าวเกรียบครับ ดีครับขนมมาแจกครับ ขนมอร่อยอร่อยครับขนม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะ
ครับ แบ่งกันครับ
ค่ะ
ขนมครับพี่ อร่อยอร่อยครับขอบคุณครับจากหนองมนครับครับดีครับดีครับ ดีครับ วันนี้ก็เสียดายเวลาน้อยไปนิดนึงนะครับเราได้ได้ตะเวนนะครับซื้อของกับคุณยายนะครับที่คุณป้าคุณยายที่ขายของนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือ แม่ค้านะครับไปสามร้านค้านะครับก็ ในคราวหน้าเราก็จะมาทำภารกิจอย่างนี้อีกนะครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทำภารกิจนี้นะครับท่านก็สามารถทำได้นะครับอยู่แถวบ้านท่านนะครับมีร้านค้ามีคุณป้าคุณยายที่ขายของแล้ว อยากจะช่วยเหลือก็ลองทำดูครับมีความสุขดีครับวันนี้สนุกมากเลยครับแล้วติดตามใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ